สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับ อ่ะ กลับกันมาจะได้สำหรับแบบนี้เนาะ ณ patch ปัจจุบันนะครับ เราค่อยพูดถึงกัน แต่วันนี้เราจะมาแจกสูตร part ลุงนะครับ เนื่องในจากว่าณปัจจุบันมันจะต้องใช้ part ลุงดีๆ เท่านั้นถึงจะพอเล่นได้ง่ายนั่นเองนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาแจกสูตรกันว่าสุ่มยังไงให้ได้ part ลุงหรือว่า part ลับนะครับ แต่สูตรนี้จะไม่การันตีว่าได้ part ลุงอันไหน แต่มันได้ลุง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ All Seeing นะครับ หรือว่าจนถึง Glitch เลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่ได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้ว และมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าทำสูตรนี้ แล้วก็สูตรนั้นในเซิร์ฟนั้นมันติด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสูตรอะไรกันบ้างนะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน ไม่ว่าจะด้วยปัญหาเน็ตเน่าโทรศัพท์ไม่แรงเครื่องค้างบ้านไฟดับแบตหมด หรือแม่ไม่ให้เปิดทิ้งไว้ แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท แต่จะให้ความลื่นไหลและความเสถียรมากขึ้น ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรือค้นหาเว็บ Official ใน Google และโหลดได้เลย อย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ จะมีทั้งหมดหลักๆอยู่ สาม สูตรที่วันจะมาแชร์กันในวันนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นสูตรจากพี่เอง หนึ่ง สูตร แล้วก็จะเป็นสูตรสูตรจากที่เอ่อเจอเอง แต่ว่าก็คนอื่นก็เคยสอนไปแล้ว แล้วก็พี่ก็เคยสอนไปแล้ว ตั้งแต่สมัย patch แรกๆเลยนะครับเนาะ มาเริ่มกันที่สูตรแรกกันก่อนนะครับ สูตรแรกเนี่ยจะเป็นสูตรที่ reserve นะครับ แล้วก็สุ่มให้ได้ สาม roll แรกให้ได้ part mythic เนาะ อันนี้ขออธิบายเพิ่มก่อนนะครับ เซิร์ฟไหนก็ได้ เซิร์ฟ V หรือเซิร์ฟรวมก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นเซิร์ฟรวมนะครับ เซิร์ฟที่มีประมาณ สิบแปดถึงสิบ เอ่อ สิบ ยี่สิบถึงสิบแปด คน อ่ะ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ คน หรือจะเป็น สิบห้า หรือเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่สุ่ม สาม roll แรกและได้ mythic นั่นเองนะครับ แล้วก็อีก สิบ roll ต่อมาจะต้องได้ part mythic อีกรอบนึง แล้วก็อีก สิบ roll ต่อมาเราจะได้ลุงแน่นอนนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีเนี้ย ส่วนเทคนิคที่จะพูดในวันนี้นะครับ หรือว่าสูตรที่พูดในวันนี้เนี่ยต้องใช้ตอนที่ไม่มีคูณสี่นะครับ เพราะว่าถ้ามีคูณสี่อาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะ จากที่ลองสุ่มมามันจะมีเซิร์ฟหลอกที่เราจะได้เป็น part mythic รัวๆนะครับ แต่ว่า part ลุงไม่ออกเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นออกเซิร์ฟได้เลยนะครับ จากที่พี่ไปดูใน YouTube นะครับ ส่วนมากใน patch ใหม่ๆเนี่ย พี่ลองดูแล้วนะครับ มีคนนึงในเอ่อ ซี ซี หรือว่าแชท Content Creator เนี่ยเขาลง short ไว้นะครับ สุ่มกัดหกร้อย roll ได้รู้สึกว่าจะได้แค่อวตารหรือ Overlord เท่านั้นเอง แต่ว่าสูตรนี้ได้ลุงแน่นอนนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ Overlord อวตารหรือ Glitch นั่นเองนะครับ อันนี้เตือนไปก่อนนะ แต่ว่ามันจะออกลุง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อันนั้นก็คือสูตรแรกเนาะ อ่ะ เผื่อใครไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปฟังนะครับ แต่ว่าสูตรนั้นเนี่ยจะเป็นสูตรที่ใช้ reroll เยอะไปหน่อยนะครับ ส่วนตัวพี่เลยมองว่ามาที่สูตรที่สองน่าจะดีกว่านะครับ จริงๆสูตรที่สองกับสูตรที่สามเนี่ยมันรวมเป็นสูตรเดียวกันก็ได้แต่ส่วนตัวพี่มองว่าให้ใช้แค่สูตรที่สองก็พอนะครับสูตรที่สองนะครับรีเซิร์ฟเหมือนเดิมเลยวิธีการรีเซิร์ฟเนี่ยเหมือนกันทั้งสามสูตรเลยอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับก็คือเข้าเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับเซิร์ฟไหนก็ได้นะขีดเส้นใต้ไว้ว่าเซิร์ฟไหนก็ได้ถ้าเป็นเซิร์ฟ V เราอาจจะต้องหาเยอะแต่พี่เลยแนะนำให้เป็นเซิร์ฟรวมที่คนพอจะเยอะประมาณสักสิบยี่สิบคนประมาณนั้นนะครับเนาะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ V อาจจะหายากนิดนึงนะครับมันต้องรีเยอะมากแล้วก็ใช้ reroll เยอะเนาะ สูตรที่สองเนี่ยก็ง่ายๆนะครับแต่จริงๆเดี๋ยวพี่จะ แนบวิธีตอนทำมาโชว์ด้วยว่ามันรีได้จริงๆนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันรีได้จริงๆนะอ่ะพี่ลองรีเนี่ยมันได้เป็นอวตารโกโจมานะครับแล้วก็เป็นพวกป๋ากระเป๋าป๋าลูกตานะครับเออบอกแล้วนะว่ามันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้รุ้งอันไหนนะครับอ่ะแอตตากระเป๋าลุงนี่พี่ก็ทดสอบแล้วส่วนใครที่เออพี่โม้หรือเปล่าพี่มี live stream ที่ทดสอบกันสดๆเลยนะครับหกร้อย reroll ที่มีน้องคนนึงมาให้กดให้และได้ part ลุงไปเต็มกระเป๋าเลยนะครับลองไปดูได้ไลฟ์นั้นน่าจะไม่ได้ปรับเป็นสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นไปดูเป็นเรียกว่าหลักฐานได้เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็มีเหมือนกันอันนี้พี่ไปนั่งเสียตังค์เติมมาเลยนะครับยอมเสียเพราะว่าจะทำคลิปนี้นั่นเองเนาะอ่ะก็ไม่รู้จะได้ตังค์กลับคืนมาเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาทำให้ดูกันเนาะ อ่ะคลิปที่พี่จะเปิดให้ดูก็คือคลิปที่พี่ลองรีไปนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเซิร์ฟโลกแรกเอ้ยไม่ใช่เป็นต้องเป็นโลกสองนะครับอาจจะเป็นโลกแรกก็ได้เนาะเพราะว่าทดสอบแรกๆเราใช้โลกแรกกันทั้งนั้นเลยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับวิธีการรีของพี่ก็ง่ายๆเข้าเซิร์ฟอะไรก็ได้ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็รีให้หากดห้าครั้งแรกนะครับในห้าครั้งแรกเราจำเป็นจะต้องได้เป็น part mythic เท่านั้นนะครับถ้าห้าครั้งแรกเราไม่ได้เนี่ยให้เรารีทิ้งเลยเนาะแล้วก็จะมีเป็นกรณีศึกษาที่เรียกว่าได้ part mythic เยอะเกินไปนะครับจนมัน part รุ้งไม่ออกเนี่ยเรารีเซิร์ฟได้เหมือนกันเนาะเอ่อถ้าถ้าพี่เรียงคลิปถูกพี่จะเรียงให้นะเออเผื่อเผื่อลืมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวดูกันสักนิดนึงนะครับว่าพี่โม้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะหาว่าโกหกกันเนาะมันจะมีสูตรเอ่อเอ่อไม่เรียกว่าสูตรแล้วกันเรียกเป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ two tap นะครับกดสองรอบรอบแรกเราจะได้เป็น part ลุงเอ้ย part part เหลืองนะครับ part legend เนาะรอบสองเราจะได้ part ลุงเลยแต่สูตรนั้นอาจจะใช้ยากไปนิดนึงพี่ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่นะครับ คลิปต่อไปนี้พี่น่าจะเป็นคลิปที่พี่ขึ้นเป็นให้ก็คือสุ่มเอคานอเนาะตอนที่ได้กระเป๋าหรือว่าออซีอิงนั่นเองนะครับคือ roll แรกๆเนี่ยเราจะได้เป็นในส่วนของ part mythic อย่างที่บอกเนาะแล้วก็ roll ต่อๆมาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีสูตรอ่ามันจะเชื่อมต่อกับสูตรที่สามในสูตรที่สองเนาะสูตรที่สามคือสูตร re passive ออกไอ้ re trade นะที่เรียกว่า passive หรือ trade นะเรียกว่า part ลุงแล้วกันนะครับ รี part ลุงออกเพื่อที่จะได้อีก part ลุงหนึ่งแต่สูตรนี้จะเป็นจากคนใน stream ที่เขาบอกว่าเอ้ยพี่ถ้าพี่รีได้ part ลุงแล้วในเซิร์ฟนั้นจะรีได้ part ลุงอีกลุงหนึ่งนะครับแต่จากที่พี่ทดสอบมามันไม่ค่อยดีมันใช้ reroll เยอะไปหน่อยพี่เลยรู้สึกว่าเรามาใช้สูตรที่สองที่พี่บอกไว้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ห้า reroll แรกนะครับให้เราได้ part ลุงเอ part mythic เนาะอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็สุ่มนั้นเราสุ่มได้ยาวๆเลยเดี๋ยวลุงก็ออกนะครับถ้าลุงออกแล้วเนี่ยส่วนตัวพี่มองว่าให้เราไป สุ่มเซิร์ฟใหม่ได้เลยนะครับถ้าลุงออกไปแล้วเนาะเพราะว่ามันจะไม่คุ้มเสี่ยงกับที่เราต้องเสียไปเนาะเพราะว่า reroll มันก็ไม่ได้ฟาร์มกัน ได้เร็วขนาดนั้นนะครับถึงมันจะง่ายฟาร์มง่ายก็เถอะแต่ไม่ได้ฟาร์มเร็วอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ อ่ะในคลิปนี้น่าจะมีเป็นอวตารแค่ครั้งเดียวนะครับอีกตัวหนึ่งน่าจะไม่ได้เลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็น All Seeing เป็นกระเป๋าหมดเลยนะครับส่วนใครที่อยากดูสุ่มสดๆอย่างที่บอกไปอยู่ใน live stream ย้อนหลังมีนะครับเอออันบอกเลยว่าตึงๆแบบมาแบบงงๆนะครับตอนพูดพูดอยู่แล้วก็สูตรก็ติดเลยอ่ะตอนนั้นจะสุ่มให้เป็นแอสตาได้กระเป๋าเหมือนกันนะครับ ไอ ดี พี่แม่งดวงซวยไม่รู้ทำไมนะ ไอ ดี คนอื่นที่แบบพี่สุ่มให้นี่คือได้ทั้งเอาอาวุธหลอดอวตารกริชของตัวเองได้กระเป๋าได้ All Seeing <laughs> ได้ชินิกามินะครับก็เลยเซ็งๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับลองไปดูได้นะใน live stream เดี๋ยวจะถ้าไม่ลืมจะแปะเป็นลิงก์คลิปนั้นไว้ให้นะครับเออแล้วก็สูตรที่พี่บอกว่าที่ได้ลุงแล้วแล้วก็ไปรีอีกตัวหนึ่งได้ลุงเนี่ยมีเหมือนกันนะในคลิปนี้ตอนที่ได้โกโจถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นคลิปของป่านะถ้าถ้าถ้าพี่เรียงคลิปผิดขออภัยนะครับเราเอาเป็นว่าเราดูแค่ว่าเออสูตรที่พี่มาเสนอเนี่ยมันติดจริงๆนะครับกดประมาณอ่าถ้าเอาอ๋อแล้วก็อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงลืมอธิบายเพิ่มเลยคือสูตรสองลุงในเซิร์ฟเดียวเนี่ยจะแนะนำกดทั้งหมดสิบ roll พอนะครับถ้าเรากดสุ่มต่อสิบ roll แล้วมันไม่ได้อ่ะแบบได้ mythic มารัวๆก็พอได้เลยนะครับมันจะไม่คุ้มเสี่ยงกับเราเนาะโอเคนี่ก็จะเป็นสูตรเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครคิดว่ามันไม่ติดก็สุ่มไปเลยเรื่องของคุณนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้เออเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้บังคับให้ใครมาทำตามวิธีนี้อยู่แล้วแค่มาแชร์กันว่าเออมันมีวิธีนี้อยู่แล้วก็ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากแล้วก็ได้ลุงเยอะมากๆนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ให้พวกคนในเฟซที่เขารับจ้างสุ่มการันตีพาร์ทลุงนะครับพี่ก็เลยมาแชร์สูตรนี้ให้ดูเลยแล้วกันเนาะแบบฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอคนละไลค์ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเออเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นสูตรที่เรียกได้ว่าติดแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละถ้าเราหาเซิร์ฟเจอวงเล็บไว้ถ้าเราหาเซิร์ฟเจอนะครับถ้าหาไม่เจอก็คือจบนั่นเองเนาะแล้วก็ระวังเซิร์ฟหลอกไว้นะครับอ่ะใครดูจนจบก็จะได้อีกอันเรื่องหนึ่งก็คือมันจะมีเซิร์ฟหลอกอย่างที่บอกไปนะก็คือในช่วงคูณสี่เนี่ยสูตรนี้มันจะติดยากนิดนึงเราจะเราจะดูมันออกยากนะครับเพราะว่ามันคูณสี่การออกเนาะ ถามว่าทำไมถึงดูออกยากมันจะเป็น part mythic มาหลอกบ่อยๆนะครับอันนั้นคือเซิร์ฟหลอกนะเพราะฉะนั้นก็รีเซิร์ฟออกทิ้งไปถ้าเราได้ part mythic เกินประมาณเจ็ดอันแล้วแล้วแบบยังไม่ได้ลุงเนี่ยให้เรารีเซิร์ฟทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายเซิร์ฟนั้นให้เราไปหาใหม่น่าจะดีกว่าและก็พยายามอย่าเข้าเซิร์ฟเดิมนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพี่มาแจกสูตรต่อเนาะแล้วก็ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาลองสอน เอ เอฟ เค กันดูนะครับระหว่างที่สุ่ม passive แล้วก็ได้ All Seeing มารัวๆพี่ก็ไปสุ่มตู้เล่นๆได้ตัวนี้มานะครับก็ฟลุกเฉยเลยนะครับโอเคประมาณนี้กันนะครับสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดของ Anime Last Stand เนี่ยถือว่าทำออกมาได้น่าเล่นขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเล่นไปกว่าเดิมเยอะขนาดนั้นถ้าเราไม่มีสูตรนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ